สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ โอเคคลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์วันวาเลนไทน์นะครับวันที่14 กุมภาพันธ์ 2566 นั่นเอง ลืมบอกไปนะครับมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับก็คือวันที่ 21 มกราคมผ่านไปแล้วนะวันนี้วันที่ 28 แล้วครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองนะครับก็จะถึงวันที่ 31 มกราคมคือวันสิ้นเดือนนั่นเองนะครับก็จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษเหมือนกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองใครที่ตกรถไม่ทันหรือเพิ่งมา ไม่ทราบอะไรแบบนี้ว่ามีการลดค่าครูให้ก็แอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับจากท้ายของหัวข้อเรื่องเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้ จะ พูดถึงวาเลนไทน์ใช่ไหมครับก่อนอื่นเราต้องดูจุดกำเนิดของคนพฤษภและลัคนาพฤษภกันก่อนนะครับก็ขอเรียกรวมว่าเป็นคนพฤษภแล้วกันเนาะคนพฤษภเนี่ยอยู่ที่ตนุตรงนี้นะครับขยาย <coughs> โอเคขออภัยนะครับเมื่อกี้จัดการเสียงนิดนึงพอดีเสียงแหบนะครับพอดี หน้าหนาวอะไรประมาณนี้ครับ เป็นภูมิแพ้ก็เลย พวกเสียงเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขออภัยนะที่แต่ทำดีที่สุดแล้วครับโอเคตนุเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับก็เป็น บัวเนาะก็จะเป็นลักษณะที่ตัวเราเนี่ยมีดาวอังคารมาทับอยู่ใช่ไหมครับในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ14 กุมภาพันธ์เนี่ยมีดาวอังคารทับอยู่ยังไม่เดินหน้าเลยครับแต่ตอนนี้เริ่มนิ่งละนิ่งแปลว่า คือถอยหลังแย่นิ่งก็คือแย่แต่ดีขึ้นนิดนึงแต่ดีที่สุดก็คือการเดินปกติดาวอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์อยู่แล้วแต่อยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งประและราชาโชคนะครับ มาจากเจ้าเรือนปัตตนินะครับก็คือคู่นี่ไงนี่คือดาวความรักและความ สัมพันธ์ของ คู่ของเรานะครับมาอยู่ในตัวเราก็กลายเป็นว่า คู่จะวิ่งเข้าหาตัวเองนะครับเพราะตัวเองเนี่ย ประและราชาโชคแปลว่า คู่มีเสน่ห์นะครับคู่มีเสน่ห์แต่เป็นประแปลว่ามันไม่แน่ไม่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องทำอะไรคิดก่อนนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจด่วนได้นะครับเพราะว่า วาเลนไทน์มีทุกปีเนาะไม่ต้องรีบนะครับหรือไม่จำเป็นต้องยึดวันวาเลนไทน์ก็ได้นะครับแต่อันนี้คือการพยากรณ์วันวาเลนไทน์ไงใช่ไหมครับคือใครไม่ยึดจะดีกว่านะเพราะว่า คืออยากได้ของดีอ่ะไม่จำเป็นต้องเลือกวันใช่ไหมครับคนไหนดีก็คือเลือกนั้นเลยนะครับอย่าไปยึดติดว่าต้องเป็นวาเลนไทน์นู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ฤกษ์นะครับมันไม่ใช่ฤกษ์ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ถูกไหมครับแต่เราแค่อิงกระแสว่า โอเคมันเป็นการพบรักใหม่หมายถึงการที่แบบว่าแสดงความจริงใจด้วยความรักแก่กันอย่างเงี้ยครับให้ดอกไม้ให้ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เนาะถ้าผู้หญิงอ่ะ ก็จะได้ดอกไม้วิจารจะให้ดอกไม้แต่ผู้หญิงอ่ะของวัฒนธรรมญี่ปุ่นมันมีมาเนิ่นนานแล้วครับประมาณ15 ปีที่แล้วอ่ะผมเห็นเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ย ชอบให้ช็อกโกแลตนะครับกับผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงไม่กินหรอกอ้วนใช่ไหมครับกลัวอ้วนแต่ผู้ชายกินได้นะครับประมาณนี้ก็เลยให้ช็อกโกแลตกันนะครับ แต่เมืองไทยไม่แน่เหมือนกันคือถ้าเป็นเกาหลีอ่ะก็จะให้ จำไม่ได้ใช่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อเปปโปโลมั้งนะครับคือคล้ายๆกับป๊อกกี้อ่ะนั่นแหละครับ ก็จะให้ตัวเนี้ยกัน เห็นไหมที่เกาหลีก็คล้ายๆญี่ปุ่นให้ช็อกโกแลตอาจารย์ก็ต้องให้แต่ว่า ไม่ให้เหมือนกันก็เอาเป็นนี่แหละก็คือพวกป๊อกกี้นี่แหละให้กันนะครับขออภัยที่เอ่ยชื่อเนาะนั่นแหละทีนี้ ตัวเนี้ยนะครับที่เรามาดูว่าดาวตัวตนของเราอยู่ที่ไหนกัมมะกัมมะแปลว่าปัจจุบันกรรมหรือเวรกรรมแต่อย่าเพิ่งเหมารวมว่าเป็นอกุศลกรรมหมายถึงกรรมไม่ดีเวรกรรมเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดนะครับกรรมเฉยๆนะครับยังไม่แยกกรรมเฉยๆไม่ได้แปลว่า วิบากกรรมหรือ กรรมที่ไม่ดียังไม่พูดเนาะ ทีนี้กรรมคือการกระทำไงครับการกระทำในปัจจุบันเนี้ยในวันที่14กุมภาพันธ์เนี้ยดาวศุกร์ในเรือนกัมมะเนาะดาวศุกร์ในเรือนกัมมะมาจากเจ้าเรือน อริด้วยอย่าลืมนะครับรหัสกรรมของคนตอน พฤษภเนี่ยได้ตนุอรินะครับ พอดาวตัวตนไปอยู่กัมมะปุ๊บอริก็ต้องตามมาด้วยนะครับมันหมายถึงมีอุปสรรคมีปัญหาจะทำอะไรยากกว่าคนอื่นเขาเสมออย่างเงี้ยครับเหมือนกับคนราศีเมษนะครับราศีเมษได้ ขออภัยคนราศีพิจิกราศีพิจิกได้ราศีเมษเป็นอริเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคนพฤษภกับคนพิจิกจะเหมือนกันคนเมษกับคน ตุลจะเหมือนกัน นะครับเพราะดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนสลับกันไงเข้าใจไหมครับอย่างเงี้ยแหละมันจะเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ตัวคุณไปไหนก็เอาอริไปด้วยแปลว่ามันต้องมีปัญหาทุกไปซะทุกขั้นตอนนะครับแต่ปัญหานั้นอาจจะไม่ใหญ่ก็ได้นะครับมันแล้วอยู่เขาเรียกว่าอะไรมันแล้วแต่ตัวคุณนะครับเข้าใจไหมคือเราต้องเป็นคนที่มี ความ คิดความ สามารถนะครับกับตัวเองให้มากนะครับแล้วเราจะชนะทุกสิ่งอย่างได้เพราะอุปสรรคมันหมายถึงคนที่มีปัญญาคนที่มีปัญญาหมายถึง ดาวศุกร์นี่แหละนะครับ คนที่มีปัญญาคือดาวศุกร์หมายความว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถ แก้ไขได้ทุกอย่างเพราะเรารู้เยอะรู้จริงเข้าใจไหมครับ บางคนจะไม่คิดว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งปัญญาหรอกนะครับดาวแห่ง สติก็ดาวพุธ ดาวแห่งความรู้คือดาวพฤหัสนะครับแต่ดาวแห่งปัญญาเนี่ยคือมันอ้างอิงมาจากอีกศาสตร์หนึ่งนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ย มันเป็นแทนตัวเลขศุกร์นะครับประมาณนี้มันหมายถึงผู้มีปัญญา นะครับประมาณนี้ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ดาวเลข6นี่แหละแต่ว่าอยู่ในอีกศาสตร์หนึ่งไม่ใช่ศาสตร์นี้นะศาสตร์นี้ไม่ใช่ดาวศุกร์ครับแต่อยู่ศาสตร์หนึ่งนะประมาณนี้ ในทางจีนเนี่ยผมจะได้เลข6หมดเลยครับ แต่ในทางโหราศาสตร์ไทยไม่เกี่ยวกับเลข6เลยเลข6ก็ไม่ดีด้วยนะครับประมาณนี้ทีนี้ มันกุมดาวอาทิตย์ไงอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนพันธุกรรมะหมายถึงว่า ครอบครัวหรือ หลักทรัพย์แปลว่าอาจจะได้ เราอาจจะมีความที่มันเขาเรียกอะไร มี สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่ทรัพย์คู่บารมี เรือนพันธุมาอยู่ก็แปลว่า ทำอะไรไว้ก็ได้ความมั่นคงมาถึงตัวเข้าใจไหมครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณจริงจังหน่อย ถ้าคุณอยากได้จริงๆเนี่ยยกเว้นคือเล่นๆน่ะเข้าใจไหมครับถ้าเล่นๆก็ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องดูแต่ถ้าคิดว่าจริงจังเนี่ย เนี่ยแหละจะให้คุณได้ถึงความจริงจังอย่างเช่น เลือกเป็นเลือกได้ครั้งนี้คือได้ครั้งนี้อย่างเงี้ยครับหมายความว่า เราพยายาม ค่อนข้างพยากรณ์ยากนะแต่เอาเป็นว่าเราพยายามคัดสรรแล้วกันคัดสรรนะครับแล้วทุกอย่างจะดีเพราะว่านี่อริมันมากุมไงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ระวังถ้าเราไม่คัดสรรดีๆปัญหาจะตามมาเข้าใจไหมครับ เพราะมันต้องการความมั่นคงละนะครับแล้วมันก็มีคู่ลักษณะของความที่มันเป็นความร่ำรวยความดีงามอยู่ในตัวนะครับมันเป็นคู่สมพลนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้อง วางแผนดีๆทำดีๆมันก็จะปังนะครับความรักจะปังเข้าใจไหมประมาณนี้ทีนี้ อยู่ในเรือนสภาพความสำเร็จมีดาวเสาร์อยู่นะครับก็ถือว่าสำเร็จได้แต่มันยากเย็นแสนเข็ญนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวเสาร์แปลว่าช้ายาวนานนะครับมันก็เลยแบบว่าต้องผ่า เขาเรียกว่าต้องอย่างน้อยนะต้องรอคือหมายความว่าอาจจะมีอุปสรรคก็ได้นะครับแต่ว่าต้องรอไง หนึ่งคือไม่มีอุปสรรคแต่ต้องรอสองคืออุปสรรคเนี่ยอริปัญหาต้องแก้แล้วถึงจะได้อย่างเงี้ยครับเพราะสุภาพแปลว่าความสำเร็จนะแปลว่าความสุขนะครับแปลว่า คุณจะมีความสุขในวันวาเลนไทน์ไหมมาดูที่ปุตตะนะครับปุตตะของเราเป็น ดาวพุธกัน นี่ไง ปุตตะสุภะมันมีครับแต่ว่าดาวพุธกับดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงว่าวางแผนดีๆแล้วคุณจะมีความสุขกับวันวาเลนไทน์แน่นอนเข้าใจไหมครับดีถือว่ามันเป็นตัวที่ดี เข้ามาเสริมนะครับเป็นดาวคู่สมพลเหมือนกัน คู่สมพล2อันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการกระทำเนี่ยมันมีอริอยู่ดังนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนดีๆดาวพุธคือการวางแผนคือใช้ความคิดมีสตินะครับบางคนบอกว่า จะหาคู่ทั้งทีต้องใช้สติใช้ปัญญาขนาดนั้นเลยเหรอ ใครที่ยึดถือนะครับจำไว้เลยนะใครที่ยึดถือแบบ อ๋อความรักต้องใช้ใจรับรองคุณถูกหลอกแน่นอนเพราะคุณไม่ใช้สมอง จำไว้เลยนะครับสมัยนี้มันหลอกกันเยอะแยะมากมายบางทีเป็นรักสามเศร้าก็มีอย่างเช่นเขาเป็นแฟนกันกับอีกคนแต่เขาแบบรู้สึกว่าแบบบางคนเจ้าชู้บางคนแบบทะเลาะกันนิดหน่อย ก็ไม่คุยกัน ไม่ติดต่อกันสักพักหนึ่งแล้วเขาก็มาเจอเรา เราเขากับเราก็รักกัน คือแบบ สานสัมพันธ์กัน ทีนี้เขาก็ต้องกลับไปไหมอย่างเงี้ยครับระวังนะดีๆสมัยนี้เนี่ยถึงผมจะไม่ได้ปรึกษาเรื่องความรักเนี่ยแต่ผมรู้เยอะอยู่นะเพราะว่าพี่ผมเนี่ย พวกโค้ชเรื่องไพ่นะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังเสมอนะครับก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน พี่ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นประเภทนี้เยอะนะ คือ เขาเรียกอะไร บางคนต้องการ commitment อะไรอย่างเงี้ยครับบางคนต้องการแบบ ถ้าผู้หญิงอ่ะต้องการคนผู้ชาย support ผู้ชายต้องการ ผู้หญิงที่ คือมันแล้วแต่เนาะสมัยนี้คือแบบจะบอกว่า ไม่รักจริงก็ไม่ใช่คือแบบว่ารักทั้งสองอ่ะอย่างเงี้ยครับคือมันห่างไกลกับความว่ารักเดียวใจเดียวมามากแล้วอะสำหรับสมัยนี้นะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่เพราะว่าอะไร คบคนนี้ก็อยู่ไม่รอดก็ไปคบคนใหม่อย่างเงี้ยแต่ว่า ตัดขาดก่อนถ้าตัดขาดแล้วเราคบคนใหม่เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคนะคือเป็นคนที่ชัดเจนไงชัดเจนชัดแจ้งไม่มีการซ้อนกันโอเคไหมมันถือว่าดีนะอย่าลืมนะครับดาวราหูเนี่ยกรรมะไปอยู่ในวินาศหมายถึงว่านะครับล้มเหลวได้เหมือนกันนะแล้วดาวมฤตยูเนี่ยพลิกผันดาวเกตเล็งเนี่ยมันโอ้มันค่อนข้างแบบ ดาวคู่แบบกลุ่มธาตุลมเล็งกันเองอ่ะเข้าใจไหมครับมันเลยรุนแรงมันหมายความว่าระวังแห้วระวังสานต่อแล้วมันไม่ไปถึงฝันก็ได้ครับแต่มันสำเร็จง่ายนะแต่สำเร็จแล้วหลังจากนั้นแหละครับมันจะอยู่ได้นานหรือไม่นานเนี่ยอยู่ที่คุณอยู่ที่สติอยู่ที่ปัญญาที่คุณจะเลือกคน สมัยนี้บอกเลยนะครับถ้าใช้ใจอ่ะรับรองว่าโอ้โห มีเป็นร้อยอ่ะบอกเลยนะครับมีคือแบบมีแฟนเป็นร้อยคนอ่ะแต่ไม่สมหวังสักคนเพราะว่าอะไรคุณใช้ใจเลือกคือผมจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช้ใจนะ ก็คือเราก็ต้องเลือกด้วยใช้ใจด้วยนั่นแหละแต่คุณต้องใช้ปัญญาด้วยว่า คนนี้เก่งนะคนนี้แบบ ทัชใจเราดีมากคนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยครับเราต้องใช้ ตรรกะเข้ามาช่วยด้วยนะอยู่เนี้ยแล้วเราจะไม่โดนหลอกไงอย่างน้อยอ่ะเขาก็แบบคือถามชัดเจนว่าเขาไม่มีใครจริงๆนะอย่างน้อยนะครับถามเขาดีๆหรือไม่ก็ อ้อมๆถามก็ได้อย่าไปถามตรงๆนะเพราะว่าบางคนไม่ชอบเพราะว่าแบบอ้าวก็ฉันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเหมือนกับจุดใต้ตำตอเข้าใจไหมครับ ระวังตรงจุดนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยพยายามอ้อมๆถามนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจประมาณนี้ด้วยคือความรักมันดูยากบอกเลยเพราะมันต้องใช้ดวงสองดวงเนี่ย คือการดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็มีอยู่หลายๆเคสนะครับเขาก็เอามาดูเทียบเคียงกันซึ่ง ผมเก็บราคาเบิ้ลนะครับเพราะว่า คือมันไม่ได้แพงมากอ่ะก็เลยแบบเก็บสองดวงมา battle กันแล้วดูว่า ตำแหน่งผู้ชายกับตำแหน่งผู้หญิงอ่ะ ดีแค่ไหนมาเปรียบเทียบกันด้วยนะครับบางคนเนี่ย ดี 2 3แต่เสีย1อย่างเงี้ยมันก็ยังมีจุดบกพร่องมาแล้วนะประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ย บางคนอยากจะไม่ทราบว่าผมคิด2ดวงเนาะก็แบบอาจารย์เท่านี้ก็คิดว่าแบบนี้อะไรแบบเนี้ยตามจริงเนี่ย คือรู้ไหมว่าการดูดวงเขาเรียกว่าดูดวงสมพงษ์อะไรของเขานี่แหละ มันค่อนข้างดูยากเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องเทียบกันตลอดแล้วต้องตั้งดวงใหม่ มันจะเป็นราคาเดิมไม่ได้นะครับก็ต้องเป็น2ดวงเพราะว่าวิเคราะห์ วุ่นวายมากเลยนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องเก็บ2ดวงอันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยสำหรับคนที่ต้องการ แมทช์กันนะครับ2ดวงเนาะประมาณนี้แล้วบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ไม่ใช่ ก็อย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งเสียดายเพราะว่าชีวิตเรามีคู่ได้หลายคนนะครับเพราะเราเกิดมาร้อยชาติพันชาติมีคู่ทุกชาติ แต่อย่าลืมนะครับชาติเนี้ยเขาเกิดเป็นคนหรือเปล่าบางคนเนี่ย อันนี้ไม่ได้แบบ ว่าอะไรนะแต่หมายความว่าอธิบายให้ฟังว่า ถ้าสมมติว่าเขาเกิดเป็นอย่างเช่นงูเกงกองงูแม่เบี้ยพวกนี้ครับคือรักกันแต่ว่าอีกคนเป็นเดรัจฉานเข้าใจไหมครับมันเป็นคือมันไม่ สมหวังกันหรอกนะครับแต่ มันก็ต้องมีคนเข้ามาแต่บางทีเราอาจจะไม่ชอบเพราะว่ากรรมคณบุพเพสมัย ชาติที่แล้วอะชาติก่อนๆนั้นน่ะเราอาจจะแบบไม่ได้มีความลึกซึ้งรักลึกซึ้งเท่าไหร่ดังนั้นเราก็จึงไม่ชอบคนนั้นก็ได้ครับคนเข้ามาก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยอย่างตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ คือไม่ค่อยถูกใจอะพูดง่ายนะครับเข้ามาก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็เลยแบบเราคง เขาเรียกอะไรปฏิสัมพันธ์กับคนยากด้วยนะก็เลยทำให้เรามีคู่น้อยนะครับคือแบบ กว่าจะเข้ามาเนี่ยนานมากนะครับประมาณเนี้ยเราก็เลยว่าเราเลือกอีกนะฮะเลือกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนไง คือผมคิดว่าไม่ดีไม่เอานะครับประมาณนี้ช้านานก็ช่างมันเพราะว่ามันก็มาถึงจุดนี้ได้แล้วนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ย บางคนที่ดูที่รูปร่างหมายถึงว่าหน้าตาสวยหล่อโอเคชอบหรือบางคนชอบที่ นิสัยบางคนชอบที่หุ่นซิกแพคนี่ครับผู้ชายก็ต้องแบบว่า หน้าอกหน้าใจต้องดีอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่คนเนาะดังนั้นมันมีหลายประเภทเราก็ต้องเข้าใจกันด้วยว่ามันถูกไทกันหรือเปล่าเวลามาจูนกันเนี่ย คุณเจอคนนั้นในวันวาเลนไทน์เนี่ย สมมติคุณโสดเนาะคุณก็ต้อง เปิดใจคุยกันว่าโอเคไหม คบเหมือนกันไหมคุยเหมือนกันไหมนิสัยเหมือนกันไหมโอเคมันก็คบกันได้อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยในการเลือกเนาะแต่ถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วอะมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคนมีแฟนนะก็แต่อย่าลืมนะวันวาเลนไทน์มีคนเลิกกันเยอะแยะครับผมเจอมาเยอะแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยให้คำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะครับประมาณนี้คือ guideline มากไม่ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ